เก้า พีพี ชวนลุ้นบทสรุปปิดตำนานจักรวาลจุฑาเทพ เทวพรหมค่ะ ช่องสามได้สร้างปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่ละครชุดฟอร์มยักษ์ภาคต่อของสุภาพบุรุษจุฑาเทพสู่ความประทับใจใหม่ดวงใจเทวพรหมกับเรื่องราวความรักของห้าลิงจุฑาเทพที่หลายคนรอคอยมานานมาสานต่อคำสัญญาที่ไม่สมหวังจากรุ่นก่อนคือละออจันทร์ขวัญฤทัยใจพิสุทธิ์ดุจอัปสรและพรชีวันที่ได้เก้านพเก้าและพีพีปุณปรีดีมาส่งความฟินที่แฟนๆหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอและพร้อมใจกันส่งทุกตัวละครกลับสู่นวนิยายสองตอนสุดท้ายค่ะโดยเก้าได้ฝากถึงโค้งสุดท้ายในละครเรื่องนี้ว่า ยังไงก็ขอฝากโค้งสุดท้ายของละครพรชีวันกันด้วยนะครับเหลือแค่สอง อี พี เท่านั้นมาร่วมลุ้นกันว่าจักรวาลดวงใจเทวพรหมจะจบยังไงมันจะมีจุดเปลี่ยนที่คุณสรุตแอบเล่นตัวนิดหนึ่งแล้วทำให้บางคนร้อนรนต้องตามไปหาที่สวิตเซอร์แลนด์เรียกว่ายังมีความเข้มข้นน่ารักชวนให้ยิ้มกันตามอย่างแน่นอนค่ะและก็ต้องขอบคุณทุกกระแสตอบรับและ feedback ดีๆที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับพวกเราทุกคนทีมงานดีใจมากๆซึ่งทางด้านพีพีเสริมต่อว่าฝากติดตามชมสองตอนสุดท้ายของละครพรชีวันกันด้วยค่ะกับบทสรุปปิดจบของละครชุดดวงใจเทวพรหมรับรองว่าสนุกครบรสแน่นอนแล้วทุกคนจะได้ความทรงจำดีๆกลับไปตั้งแต่จุฑาเทพจนเทวพรหมเลยค่ะรวมไปถึงอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนพวกเราทั้งโปรเจกต์ของดวงใจเทวพรหมมาตลอดตั้งแต่เริ่มเรื่องก็อยากขอบคุณผู้เขียนนิยายด้วยที่เขียนนิยายขึ้นมาให้พวกเราได้เข้ามาอยู่ในตัวละครเหล่านี้ค่ะ